ข่าวดีบัตรคนจน 18-22 ธันวาคมนี้ รัฐเตรียมแจกเงินสดให้กดเงินสดได้ผ่านบัตรคนจนที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทย ใครได้บ้างเงื่อนไขรายละเอียดเป็นอย่างไร ได้คนละเท่าไหร่ แจ้งรายละเอียดให้แล้วในคลิปชัดเจน ถ้าท่านไม่อยากพลาดรายละเอียดที่เป็นเรื่องจริง อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้นะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา ประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการที่มีแต่ข้อมูลข่าวสารสาระความรู้ และที่สำคัญที่สุดลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริง ข่าวลือข่าวปลอมข่าวเท็จข่าวลวงข่าวปล่อย ช่องนี้ไม่ลงอย่างเด็ดขาดนะครับ วันที่ 18 และ 22 ธันวาคมนี้ รัฐเตรียมแจกเงินสดให้กับกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนกันอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่มีบัตรคนจนเตรียมเฮกันได้เลย เตรียมกดเงินสดกันได้เลย และที่สำคัญที่สุดนะครับผม ใครมีสิทธิ์ได้บ้างเงื่อนไขเป็นอย่างไรได้คนละเท่าไหร่ ผมได้ชี้แจงรายละเอียดที่เป็นเรื่องจริงไว้ในคลิปอย่างชัดเจนแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับวันที่ 18 นี้รัฐเตรียมแจกเงินสดเข้าบัตรคนจน ซึ่งเงินนี้สามารถกดเงินสดได้ผ่านตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาเลยนะครับผมโดยนำบัตรไปสอดและกดเข้าไปที่เมนูบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หลังจากนั้นกดเงินสดได้เลยครับ วันที่ 18 รัฐโอนเงินสดเข้าให้ 2 รายการ รายการที่ 1 เป็นรายการเงินคืนค่าน้ำประปา 100 บาทสำหรับกฎเกณฑ์ท่านจะต้องลงทะเบียนกับการประปานครหลวงการประปาส่วนภูมิภาคก่อน หลังจากนั้นให้ชำระเงินตามบิลแจ้งค่าน้ำไปได้เลย และทุกวันที่ 18 ของเดือนรัฐก็จะมีการโอนเงินสดเข้ามาให้จำนวน 100 บาท ในส่วนของรายการที่ 2 ของวันที่ 18 รัฐมีการโอนเงินสดเข้าให้ผ่านบัตรคนจนอีกจำนวน 315 บาท เป็นในส่วนของโครงการคืนเงินค่าไฟ ซึ่งท่านก็จะต้องลงทะเบียนกับการไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ชำระเงินตามบิลแจ้งค่าไฟได้เลย และทุกวันที่ 18 รัฐก็จะมีการโอนเงินสดเข้าบัตรคนจนให้ ในส่วนของรายละเอียดและเงื่อนไขหลักเกณฑ์ บ้านท่านครัวเรือนท่านจะต้องใช้ไฟ และใช้น้ำไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน ถ้าเกินไม่ได้รับสิทธิ์นี้ แต่ถ้าไม่เกินน้ำรัฐจะคืนให้ 100 บาท ไฟรัฐจะคืนให้ 315 บาท แต่ไม่เกินยอดตามบิลแจ้งค่าไฟซึ่งสูงสุด 315 บาท ถ้าเกิน 315 บาทจะไม่ได้รับคืนนะครับ และนี่ก็เป็นข่าวดีที่ 1 นะครับผมวันที่ 18 ต่อไปนะครับผมวันที่ 22 ธันวาคม รัฐก็จะมีการโอนเงินสดให้อีกจำนวน 200 บาท ซึ่ง 200 บาทนี้ก็สามารถเบิกถอนเงินสดได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นในส่วนของโครงการคืนเงิน ขออภัยครับ เป็นในส่วนของโครงการโอนเงินให้กับกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรคนจน ถ้ามีบัตรประจำตัวผู้พิการอย่างเดียวไม่ได้ หรือมีบัตรคนจนอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีทั้ง 2 บัตรนะครับผมสามารถเบิกถอนเงินสดได้ทั้งวันที่ 18 และ 22 และนี่ก็เป็นข่าวจริงที่ผมได้นำมาฝากกับท่านผู้ชมในวันนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ